มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง คงจะคุ้มค่ามากมายแต่ที่ต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่
มาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ประพังกรสังสวัสดิ์ครับจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับผมได้อะไรเยอะมากเลยครับ
จากมหาวิทยาลัยมบูรพาชลบุรีค่ะ ได้รับมิตรภาพจากเพื่อนๆค่ะ ได้รับประสบการณ์
มาจาก มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
มาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ
คงเป็นที่ฟ้าบันดาลขีดโชคชะตาให้เรามาพบกันแต่มันก็ยังลังเลไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ไอเราเกิดมาพูดไม่ค่อยเก่งเธอเข้ามาอยากจะคุยทางไปแต่ใจก็ยังไม่เคยที่จะกล้าพอสักครั้งเลย แค่พบเจอสบสายตาเธอยิ้มให้กันมา ปั่นป่วนในหัวจนหวั่นไหวยิ่งภายในใจ ที่เลยไปไม่เคยถูก เก็บอาการไว้แต่ว่าใจสีเลยคุยไม่เคยถูก แต่อยากให้รู้ว่ามันน่านะ มันก็พอรู้ว่ามัวแต่มองด้วยตา ไม่เข้าไปพูดคุยไม่ลุยก็คงจะโดนสักคนเข้ามาแย่งเธอไป ก็เราเกิดมาพูดไม่ค่อยเก่งเจอทุกทีอยากจะคุยทักทายแต่ใจก็ยังไม่เคยที่จะกล้าพอสักครั้งเลย แค่พบเจอสบสายตาเธอยิ้มให้กัน
ได้ประสบการณ์ได้ความรู้และก็เพื่อนๆจากต่างๆมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ
ที่สำคัญต้องขอบคุณโลตัสนะคะ ที่ทำให้พวกเราได้มีวันนี้ ก็อยากให้เทสโก้โลตัสจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปค่ะ
ภายในใจ ที่เลยไปไม่เคยถูก เก็บอาการไว้แต่ว่าใจสีเลยคุยไม่เคยถูก แต่อยากให้รู้ว่ามันชอบที่เลยไปไม่เคยถูก อาจทำเป็นเฉยแต่ว่าใจสีเลยคุยไม่เคยถูก แต่อยากให้รู้ว่ามันชอบเธอ เจ้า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 
สวัสดีครับกับผมผมชื่อบุญเสริมขุนดงวิทยานะครับผมเป็นคนอยู่หลังดอย หลังเขาครับก็ได้ความรู้นะ บอกว่าจะเป็นประสบการณ์ สิ่งแปลกๆใหม่ๆโอเคครับขอบ
อาการไว้แต่ว่าใจสีเลยคุยไม่เคยถูก แต่อยากให้รู้ว่ามันชอบที่เลยไปไม่เคยถูก อาจทำเป็นเฉยแต่ว่าใจสีเลยคุยไม่เคยถูก แต่อยากให้รู้ว่ามันชอบเธอชอบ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 เธอ เธอ เธอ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 
ท้องฟ้าเปลี่ยนสี ลมก็เปลี่ยนทิศทางน้ำทะเลเปลี่ยนไปก็เพราะใครไม่ระวังพอเกิดปัญหาก็อย่าไปโทษใคร สร้างที่เราทำลายที่เรากอบกู้ด้วยใจของเรา ผู้คนป่าเขาเป็นร่มเงาให้กันสำนึกเธอ เป็นสิ่งสำคัญ คืนชีวิตให้ป่าป่าคืนชีวิตให้เรา อย่าให้ฟ้ากลายเป็นสีเทาปลุกชีวิตให้ป่าโลกก็คงจะไม่เหงา หากเราช่วยกันคนละมือ ท้องฟ้าเปลี่ยนสี ลมก็เปลี่ยนทิศทางน้ำทะเลสดใสก็เพราะใจเรามั่นคง ร่วมแก้ปัญหาอย่ารอต้องรีบทำสร้างที่เราทำลายที่เรากอบกู้ด้วยใจของเรา ผู้คนป่าเขาเป็นร่มเงาให้กันสำนึกเธอ เป็นสิ่งสำคัญ คืนชีวิตให้ป่าป่าคืนชีวิตให้เรา อย่าให้ฟ้ากลายเป็นสีเทาปลุกชีวิตให้ป่าโลกก็คงจะไม่เหงา หากเราช่วยกันคนละมือ